เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่ ต่อหนึ่งนี่ตัวนี้ก็ ป๊าด สุดยอดเลย นี่ นี่ตัวนั้นก็ปิดเอาอยู่ นี่เราก็มาตัดตีนมัน
สามหน่วย
ตัดตีนเห็ดแกงนะมันนี่นะ ป้าเห็ดข่าวพอดีแซ่บเลยทุกคนเลย กำลังบาน แกงเห็ดกันทุกคนเลย เคยสุกแล้วนะ นี่ ป้าจะเป็นแซ่บขนาดเลย ได้ปลาขาเสือนำได้ทุกคนเลย แล้วก็หน่อไม้แกงหาวเขาเดียวนะคักเลย นะจะน้อยสุกทุกคนเลย ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามและชมสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะ มื้อนี้เฮาก็ได้ มาหน้าอีกคือเก่านะทุกคน อืมช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าป่าได้ยินข่าวว่าพายุมาเฮาก็ได้พังเบิ่งพายุก่อนเฮาสิได้มาปูเม่นปูผือทา อืมวิทย์พายุเฮาก็สิได้เข้าป่าเออมื้อนี้มาหน้าเฮาก็สิไปเลาะไปหาเห็ดก็ทุกคนเลยได้ยินข่าวก็ว่าเห็ดเห็ดข่าวเห็ดบดอ้อนะช่วงนี้นะเฮาก็มาฮอดหน้าแล้วเฮาก็สิได้เลาะไปหาเห็ด อืมพอได้แกงตอนเทงนี่นะทุกคนเลย ป้ายวันนี้เฮาก็เลาะไปหาเห็ดเลยไปลุ้นน้ำกันทุกคนเลยมันสิได้บ่เห็ดเฮามื้อนี้นะ เห็ดเห็ดนี่นะเห็ดเห็ดคนถังหมดทุกคนเลย นี่ป้าดอกนะใหญ่ๆนะ สามดอกสี่ดอก เฮาหาเห็ดก็ตามแคมไม้แคมหน้าเฮานี่แหละทุกคนเลย อืมเอ้า ดอกนี้ พายุมาเธอนึงเลยไม้นี่จนหักเลย นี่ข่าวว่าวันที่สามเจ็ดสามแปดนี่มันสิมาอีก พายุนะ เฮาก็ได้เลาะไปหาเห็ดขาวเลาะไปตามแคมไม้แคมหน้าเฮานี่แหละ เฮาหาตามเราอ่อนเลยทุกคนเลย มันออกต่อไม้ตีเขาทางโซนทางอย่างนั้นนะ ป้าทุกคนเลยนี่ เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่ ต่อหนึ่งนี่ตัวนี้ก็ ป้า สุดยอดเลย นี่ นี่ตัวนั้นก็ปิดเอาอยู่ โอ้ทุกคนเลย พอดีงามเลย นี่ เฮาสิได้เลาะไปหาบนไม้อีกเลาะไปแถวนี้ มันอยู่ตามเหล้าอ่อนนะเหล้าอ่อนโซนมันเก่าเขามันมีตอไม้ตอไม้นี่ตอไม้ติ้ว มันออกนะ เราหาตามเหล้านี่ทุกคนเลย มันมันออกตามเหล้านะ ป้าถือว่าเหล้าหกนะทุกคนเลย ฮะเราไปหาเห็ดก่อนทุกคนเลย ป้าเหล้าหกทางก็หก โอ้ได้เห็ดกระต่อเดียวทุกคนเลย ยังบ่พอเลยบนป่าบนดงไป เราไปหานางแถวป่านี่แหละ นี่อยู่นี่ก็เห็นแล้วทุกคนเลย แต่บ่หลายปานใดนะ นี่ มันสี่ห้าดอก เฮาก็เก็บไปบอนดอกบอนสองนี่แหละ ถึกมามันก็หลาย บนเหล่าทุกคนเอ้ย เหล่าหกขนาดเลย นี่เราเลาะมานี่เจออีกเลยทุกคนเลย นี่เห็ดนี่ โอ้โห นี่ดิไป ไปช่วยกันนะ เอาเอาบอนต่อละสี่ห้าดอกถึงมามันก็หลาย เราสิได้เลาะไปหาต่อไปพุ่นเลยนะ โต๊ะหาก็บ่ค่อยมีปานใดทุกคนเลย เพราะว่าคนเขาเจ้ามันก็หาหลายนะ ว่าเฮ็ดอ้อแล้วก็ ชาวบ้านก็พาเดียวไปหา แบบอยู่หาอยู่นาเพอมัน ครับสิเลาะไปหา เลยแล้วก็เลาะมือเทียงเขาเลย พอยเลยทุกคนเลย แต่บ่หลายดอกปานใดนะ สี่ห้าดอก เก็บไปบอลละสี่ห้าดอกเฮาก็ ไปมามันก็สิได้แกงทิ้งแหละ เฮาก็ได้เลาะหาไปแล้วก็มืดเทงเฮาเลยทุกคนเลยเฮาสิไปเบิ่งเหล้าเหล้านี่เหล้าเขาเจ้านี่มีหรือบ่นะนกเต็มปูนห้องเลาะตามไหตามเหล้าเขาเจ้าทุกคนเลยเสียงนกนี่เราหาเห็ดก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนเลยได้พออยู่พอกินนะพอได้แกงง่ายอยู่ดอกมื้อนี้นะเฮาสิได้เลาะมือเลาะมือทิ้งบัดนี้นะหาเห็ดอยู่กินก่อนทุกคนเลยตอนนี้มาหดทิ้งเลยทุกคนเลยเฮอชาวพงเพอเขาพงบอกชาวเพ่นเพ่นฮอนลำเมนทาจากได้ชำเลยดอกถ้าได้นอนลูกสวายอยู่บัดนี้หอนลำเมนก็ได้หลายเติบเลยหอนลำเมนก็ทุกคนเลยหอนจะสั้นเนี่ยเขาจะไปปลูกตอนนี้เขาก็ขึ้นหาให้อยู่กินก่อนตอนบ่ายเขาจะได้ปูปูเมนต่อเลยมื้อนี้เมนูแกงเห็ดนะมื้อนี้นะ
เราอันเด็กเราเรา
นี่ เอามาตาเห็ดก็ได้หลายทุกคนเลยมื้อนี้เขามาหน้าคือเก่านะมาแล้วก็หาเห็ดไปหาเห็ดโชคนี้เห็ดขาวออกป้ากำลังพอดีกินเลยเราก็ได้แกงเห็ดกินมื้อนี้นะปูได้ปลาขาแกงเชื่อเด้ปลาขาเขามีออกบ่นะบ่
โอ้ยคิดถึงทำไมไม่ว่านะ
พอได้หลายตัวนะทุกคนเห็ดขาวโอ้อยู่ป่าเฉยเห็ดบดนี่หลายและช่วงนี้ช่วงนี้เฮาบ่ได้ขึ้นป่าเพราะว่าเฮาปลูกเม่นมีทันแล้วฮะแกงเห็ดกี่ข้าวเทียงทุกคนเลยนี่เราก็มาตัดตีนมันตัดตีนเห็ดแกงนะมันนี่นะป้าเห็ดขาวพอดีแซ่บเลยทุกคนเลยกำลังบาน
สาวน้อยนะ ชื่อยังทง
เฮาสิไปหาผักไส้มาซื้อก่อนทุกคนเลย มันสิมีบ่เฮาสิหาเลาะเดินเท่านี้นะแต่ก่อนจะมีอยู่ตอนนี้ฝนหากระตกมันละปงบ่เฮาไปเลาะเบิ่งก่อน โอ้ผักไส้ก็มีอยู่เลยทุกคนเลย ฝนหากระตกก็ยังมีนะ เฮาสิไปแกงใส่เห็ด ว่าตก ขมอำลำอำลำเลยนะ แกงใส่ผักไส้นะ ผักไส้นี้อ้อมเสื้อเอ็นก็ ถือว่า แซ่บ ขมอำลำลำเลย อ้อมใส่เอ็น เฮาเด็ดนี่มันก็สิปงแตะงาแตะงอยมันก็ลายต่อไปอีกแล้วนี่นะ มันยังเหี่ยวทุกคนเลยฝนหากระตกมัน ฝนหากระตกห่ำมันนะ ตอนนี้ก็มืดฝนมาอยู่นะ ถ้าฝนแห้งเขาสิได้กินอึ่งนี้แบลง แต่ว่าฝนตกนี่อึ่งแถวหน้าเขานี่ หลายนะ เฮ็ดเราตัดตีแล้วแล้วทุกคนเลยถือว่าหลายนะ ข้าวก็มุงชุก
รอชุกฮะ
เพ่นก็ยัดโบกบ่เพ่น หืม
อืม
เลยเฮ็ดหน้าบูดจะรู้อยู่
มันก็ยากอะเพิ่น
จะกินข้าวเฮ็ดหน้าบูดสิหมู่ คิดได้ว่าแกงเฮ็ดได้จะข้าวได้คือเดียวด้วยนี่ก็ได้
เยอะบ่ กินข้าวมองข้าวนั่นโบกกินบ่
อืม ชิเลอร์เพ่น อามงยัดโบกนั่น
เอาเอาเข้ายาก
ข้าวยัดอามง กินไม่เลิกบัดนี้
เขาก็มาหมูงั้นโบ
กินนะเบิ่งด้วย
อืม
อืม พอดีปลดขาคอ ปันไปแล้วถือ จำตะแนบครับวันนั้นแหละลูกเคยแล้วแหละ อืม อืมนี่ปันทุนเขาจะเพ่นปันทุนมาโมงยัดโบกทุกคนเลยหากมาดักไผ่ได้แกงเฮ็ดแล้วบัดนี้ เพราะว่าเขามาแต่บ้านหาเฮ็ดเรามาทางแล้วก็ เอารับมันแน่โซกนี้ยังไม่ทันได้ขึ้นป่าทุกคนเลยปลูกมันแล้วก่อน จักสองสามมือก็แล้วแล้วปลูกมันนะ
เราคือทำอะไรเรื่อง
มาล้างเห็ดทุกคนเลยล้างเห็ดเสื้อหม้อ
หนึ่ง
มื้อนี้เราไปได้ผักคะแกงชื่อเฮาเอาผักผักไส้ยอดผักไส้ชื่อ เพื่อมันขมมาลำลำแล้วนะ ก็ถือว่าได้หลายเติบ
ก็บอกว่ายอดผักเชื่อ
ตำเจียวนี่ก็เพ่น
โมดังเลย
ตำเสื้อชีวิตเพชรแด้ เปะดิเชื่อเปะเนาะ
ก็ได้นะ
ตำบักเพชรเชื่อทุกคนเลย บักเพชรกับเพชรดิบ เสื้อแกงเห็ดกับข้าวท้าอยู่นะ ได้หน่อไม้แกงเสื้อเห็ดแล้วก็ผักคะโอ้ แซ่บเลยแบบนั้น
คุณกิโลน้อย คิดแบบนั้นได้ไปได้ น่าเอาพายมันกุดมันโคตรไว ว่าชื่อบอกที่ที่ชื่อก็ชื่อก็พอใจ
งิงก็ได้
แกงเห็ดเนาะก็จะเป็นเป็นตำแจ่ว ปรุงเครื่องมันทุกคนเลยเสื้อเกลือเสื้อพึ่งโนก็ได้ค้างเจ้าน้อยชุกทุกคนเลย
คุณแต่ที่น้ำมุกบึ้ง
แกงเห็ดกันทุกคนเลย เคยจะชุกแล้วนะ นี่ ก็จะเป็นแซ่บขนาดเลย แต่ปลาขาเสื้อนำได้ทุกคนเลย แล้วก็หน่อไม้แกงหาวเฮาเดียวนะคักเลย นะจะน้อยสุกทุกคนเลย มีตำแตงแน่มันนี่แล้วแกงเห็ดนี่ตำแตงกะ แกงเห็ดเราก็ได้สุกแล้วนี่ปรุงทุกคนเลยกินข้าว
เป็นสิบแล้วเป็นไง
ชิมแล้วพอดีเลย ขมลำๆเลย แซ่บขนาดเลยทุกคนเลย มีตำแตงแน่มื้อนี้ มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำเดียวมื้อนี้ มามื้อนี้ก็มาหน้าก็มาหมดครอบครัวทุกคนเลยมาปูเม่นปูเม่นท่านแล้วอยู่ เพราะว่า มันอันนั้นเด้ มันกว้างเติบนะเฮาก็ได้แก่รับเม่นมาแต่ โซนตัวเก่าพุ่นแล้วก็มาปูโซนใหม่ ตอนนี้เฮาก็มามื้อนี้เฮาก็ได้หาเห็ดมาทาง ได้เห็ดขาวได้ มาแกง คันเข้าป่าจะโอเห็ดบดก็ถือว่าหลายนะ ช่วงนี้นะฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ เนาะ มาอีกเท่าเทมเดียวทุกคนแซ่บๆนะมื้อนี้นะแกงเห็ดขาว นี่
พวกมันบ่
เอ้า สุดยอดเลย
อืม
แกงเห็ดขาวทุกคนเลย
นุ่มชุบนี่
น้ำมันยังไรใช่ไหม
อืม
น้ำเกลือไหม
น้ำเพิ่ม สองกายเป็นบะบงอ่ะ อืม
หน่อย
ข้าวยาเกือบมาน้อยทุกคนเลย มานำคู่มือมาหน้านำคู่มือนะนี่นะ สองโตมาสะพงมาบพงกับสะเพ่น ยานตัวนักกกครบ
กินแล้วไหม เอาไหมเอา อ่ะงั้นไปเนี่ยได้
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะอืมมื้อนี้มาหน้ามาคือเก่าทุกคนเลยหมดครอบโคมากะมาปูมัน แล้วก็เฮาก็ได้ มาแล้วฮอดหน้าแล้วเฮาก็ได้ไปหาเห็ด หาเห็ดก็ถือว่าได้พอแกงนะอืม อากาศก็ช่วงนี้ก็โอ้ย ลมก็เย็นๆแบบมืดฝนมาคือฝนสิตกนี่แหละแต่บ่ตกนะมาตอนนี้เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็คลิปเฮาก็ จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ขอบใจผู้ติดตามและรับชม